สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมาทำแบบทดสอบของหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ ในหนังสือวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หนังสือแบบฝึกหัด ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 58 นะคะ หน้าที่ 58 นะคะ ไปดูข้อที่ 1 นะคะ แบบทดสอบข้อที่ 1 นะคะ เขาบอกว่าให้เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างนะคะมาดูนะคะว่าเขียนยังไงทำยังไงนะคะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่า5บวก0เท่ากับช่องว่างบวก5ข้อนี้นะคะ ข้อนี้จะเป็นการสลับที่ของการบวกนะคะจำได้ไหมคะว่าการสลับที่ของการบวกเราต้องทำยังไง5บวก0นะคะ ก็คือยังไงคะ สลับที่ของการบวกก็จะเป็นดูตัวอย่างนะคะ5บวก0เท่ากับ0บวก5นะคะอันนี้ก็คือการสลับที่ของการบวกนะคะนี่นะคะก็คือ5บวก0เท่ากับ0บวก5นะคะต่อไปไปดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2เขาบอกว่าช่องว่างลบ1เท่ากับ6นะคะ ช่องว่างลบ1เท่ากับ6หาตัวตั้งได้โดยใช้วิธีการนำตัวลบ1มาบวกกับผลบวก6นะคะ ก็คือนำ6นะคะนำ6มาบวกกับ1นะคะ6บวก1ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ6บวก1ก็จะได้เท่ากับ7ใช่ไหมคะ6บวก1ก็คือเรานำผลบวกนะคะ ก็คือเรานำ6นะคะมาบวกกับ1นะคะ ก็จะได้เท่ากับ7นะคะเพราะฉะนั้นตรงในช่องว่างข้อนี้ก็คือเลข7นะคะ ก็คือ7ต่อไปนะคะก็คือข้อที่3นะคะ ข้อที่3เขาบอกว่า3บวกช่องว่างเท่ากับ7นะคะเราจะหายังไงคะถึงจะรู้ว่า3บวกกับช่องว่างบวกกับอะไรถึงจะได้เท่ากับ7นะคะ ก็คือ หาคำตอบได้โดยการนำผลบวกนะคะนำผลบวกก็คือเลข7นะคะ นำผลบวกมาลบกับตัวตั้งนะคะ ก็คือนำ7นะคะมาลบกับ3นะคะ3ในที่นี้นะคะ3ตัวนี้ก็คือตัวตั้งนะคะ7ลบ3ก็จะได้เท่ากับ เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ4นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ4นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ข้อที่4ค่ะ โจทย์เขาถามว่าช่องว่างบวก6เท่ากับ8นะคะ ช่องว่างบวก6เท่ากับ8เราจะทำยังไงคะ ก็คือหาคำตอบได้โดยการนำผลบวกนะคะ ก็คือนำผลบวก8เนี่ยก็คือนำ8นะคะ มาลบออกกับตัวบวกนะคะ ตัวบวกตรงนี้ก็คือเลข6นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าตัวบวกนะคะ ก็คือนำ8ลบกับ6นะคะนำ8ลบออก6นะคะ ก็คือ8ลบ6จะได้เท่ากับ2นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่5นะคะ ข้อที่5ข้อที่5เขาบอกว่า1ลบช่องว่างเท่ากับ0นะคะ1ลบช่องว่างเท่ากับ0นะคะ หาคำตอบได้โดยการนำตัวตั้ง1ไปลบด้วย0นะคะ ก็คือนำตัวตั้งนะคะ ตัวตั้งก็คือเลข1ไปลบกับ0นะคะ ก็คือ1ลบ0ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ1ลบ0ได้เท่ากับ ได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็เขียนคำตอบลงไปในช่องว่างนะคะ ต่อ ไปข้อที่6นะคะ ข้อที่6โจทย์เขาบอกว่า2เท่ากับ6ลบช่องว่างนะคะ2เท่ากับ6ลบช่องว่าง หาคำตอบได้โดยการนำ ตัวตั้งนะคะ การนำตัวตั้ง6นะคะ นี่นะคะอันนี้คือตัวตั้งนะคะ เลข6ลบออกลบ2นะคะ ก็คือ6ลบ2เท่ากับ เท่าไหร่ มีอยู่6นะคะ ลบออกไป2จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เมื่อนักเรียนได้แล้วนะคะ ก็เขียนคำตอบลงไปในช่องว่างนะคะ อันนี้ให้นักเรียนฝึกทำด้วยตัวเองนะ ต่อไป ข้อที่ 7 นะคะ ข้อที่ 7 4 เท่ากับ 3 บวกช่องว่าง4 เท่ากับ 3 บวกช่องว่าง เราจะหาคำตอบได้โดยการนำผลบวก 4 นะคะนำผลบวก 4 ตรงนี้นะคะ 4 ตัวนี้เขาเรียกว่าผลบวกนะคะ นำผลบวก 4 มาลบกับตัวตั้งนะคะ ลบกับตัวตั้ง มาลบกับตัวตั้งนะคะ ก็คือเลข 3 นะคะ ตัวตั้งเราก็คือเลข 3 ก็คือนำ 4 ลบ 3 เท่ากับ 4 ลบ 3 จะได้เท่ากับ เท่าไหร่คะ หาคำตอบแล้วก็เขียนคำตอบลงไปในช่องว่างนะคะ ต่อไปข้อ ที่ 8 นะคะ ข้อที่ 8 เขาบอกว่า9บวก0เท่ากับช่องว่าง9บวก0ก็ ตัวเลขอะไรก็ช่าง ตัวเลขไหนก็ได้นะคะ ที่บวกกับ0จะได้เท่ากับตัวเลขตัวนั้นนะคะ อย่างเช่นว่า3บวก0ก็จะได้เท่ากับ3นะคะ เพราะฉะนั้น9บวก0จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ หาคำตอบแล้วก็เขียนคำตอบลงไปในช่องว่างนะคะ ต่อ ไปมาดูข้อที่ 2นะคะ ข้อที่ 2 เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ ให้ทำหน้าที่ 58 นะคะ ดูข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่านักเรียนชายและนักเรียนหญิงยืนเข้าแถว 9 คน เป็นนักเรียนชาย 2 คน เป็นนักเรียนหญิงกี่คนนะคะ ข้อนี้นะคะเราจะใช้วิธีการ ลบนะคะ ก็คือหาจำนวนนักเรียนหญิงนะคะ หาจำนวนนักเรียนหญิงว่ามีทั้งหมดกี่คนนะคะ ก็คือ นำจำนวนคนที่เข้าแถว9 คน ลบกับจำนวนชาย ลบกับจำนวนนักเรียนชาย 2 คนก็คือ9ลบ2เท่ากับเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือการเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมคะ เมื่อเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำประโยคสัญลักษณ์ตรงนั้นมาหาคำ ตอบนะคะ ก็คือ9ลบ2จะได้เท่ากับ 6 นะคะ เพราะฉะนั้น เป็นนักเรียนหญิง 6 คนนะคะ เป็นนักเรียนหญิง 6 คน คุณครูขอ ฝากไว้หนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือว่าอยากให้นักเรียนได้ฝึกทำด้วยตัวเอง ฝึกเขียนด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าครูจะได้ดูพัฒนาการของนักเรียนด้วยนะคะ ไม่ต้องเขียนตัวใหญ่มากนะลูก เขียนตัว ให้พอดีกับบรรทัดให้ตัวเต็มบรรทัดนะคะ แล้วก็พยายามเหลาดินสอให้ปลายดินสอแหลมเอาไว้นะคะ เพราะว่าเวลาเราเขียนนะคะ ตัวหนังสือเราจะได้สวยๆนะคะ ชั่วโมงนี้นะคะก็ได้หมดเวลาลงแล้ว พบกับครูอุ๋ยได้ใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ วันนี้ครูอุ๋ยขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ